สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนใช้เครื่องมือต่างๆที่ผมใช้ไปนะครับผม เครื่องมือต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอันแรกก่อนนะครับ เดี๋ยว แรกคือนี้ครับ นี่ รูปกล้องอันนี้ถ้าใครสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งรูปกล้องอันนี้เนี่ย มันคือถ้าเราปิดเนี่ยเราจะเลื่อนกล้องไม่ได้นะ ถ้าเรากดเปิดมันจะเลื่อนกล้องได้ มือเนี่ยถ้าเราไม่เปิดนะเราจะหยิบไม่ได้ แต่ถ้าเราเปิดมันก็จะหยิบได้ นะครับ ส่วน เนี่ยเสกอันนี้ครับ เสกก็คือเสกของนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเชิญแป๊บนะ ให้เล็กก่อนสีเล็กนะ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรให้นะครับ ลบก่อน ลบ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลย นี่ครับ ตรงนี้ กดเข้าไป นะให้เรากดเข้าไปเลย เดี๋ยวแป๊บ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสกของมา เสกก็มา แล้วอย่างที่สองครับ อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมชี้ให้ ชี้เล็กๆดีกว่านะท่านผู้ชม เล็กประมาณนี้ ถ้าใครไม่เห็นก็ผมขอโทษด้วยนะ ลบก่อน ไม่ก็อย่างนี้ดีกว่า โอเค มาดูกันนะ ตรงนี้เลย เอา ไม่ได้นะ ฉีดไม่ได้ เอานะ มันขัดเอาอะ ไม่ได้ มันไม่ได้นะ มันเป็นอะไรวะ ต้องเอาประมาณนี้ดิ ได้ไหม เฮ้ย มันแปลกประหลาดจังเลยครับพี่พิว ไม่ได้ โอเคนะ เมื่อกี้น่าจะบั๊กแหละ ผมลองเอาใหม่ นี่ปรับประมาณนี้ นะนี่ อันนี้ก็จะเป็นการปล่อยสีครับ เอาสีอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะสอนถึงเครื่องมือตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเครื่องมือข้างล่างเนี่ย ค่อยไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันส่วน นี้สามารถเปลี่ยนสีแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สองอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู ว่าไอ้สองอันนี้มันคืออะไรแบบ นะ เนี่ย ถ้าใครยังไม่เห็นก็น่าจะ ไม่เห็นแล้ว สองนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนรูปสมองเนี่ย ถ้าใครยังไม่เห็นรูปสมองเดี๋ยวผม ให้นะนี่รูปสมอง อันนี้ครับอันนี้ กดเข้าไปนะครับแล้วให้เรากดที่ตัวคนนี่ จะมีท่าครับให้เราทำแต่ อันนี้คือเพิ่มท่านะครับ เราจะต้องทำท่านะครับ ตรงนี้ก็ผมก็สอนล่าสุดอันนี้ ล่า ไล่ล่าครับช่วงปุ่มไล่ล่าเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กล้องมันจะหันตามไปด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ ครับ นี่ผมขออ่านก่อนนะ มันก็หันไปนี่แหละ พอ อะผะรอกอลักพลัก มันคือพลักเหรอวะ ที่ผมสงสัยก็คือทำไมมันต้องเป็นพลักนะครับ อันนี้ตะ ลอองงโลงตะลงนะครับตะลง ล้มนั่นแหละ อันนี้คือแรงของเขานะครับแรง ต่อไปคือยานะครับ ถ้าไหมครับ โอเค ถ้าเป็นปี 2020 นะครับ มันจะมีอันนี้แค่อันเดียวครับ แต่ถ้าเป็นปี 2021 จะมี พวกนี้มาเพิ่ม3อันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนท่านผู้ชมกันนะครับ แรกครับ อันแรกคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แรกโอเค อันแรกคือ ที่ฟื้นคนนะไม่ให้เลือดไหล ซึ่ง ถ้าใครอยากจะกดเนี่ยห้ามกดเด็ดขาดนะ ถ้าคุณกดแล้วมาใส่คนเนี่ย มันจะเป็นอมตะได้นะ มันจะไม่ตาย นี่คือกระดูกหักนะ เวลา NPC กระดูกหักก็ เราก็ซ่อมเซมกระดูกนะครับ ส่วนอันนี้คือเลือดนะ เลือด สามารถเพิ่มเลือดให้เขาได้นะครับ อันต่อไปนะครับถึงอันนี้แล้ว อันสุดท้าย นะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปมันจะเลือกภาพให้เรานะ ให้เราไม่ต้องมาเลือกภาพ มันจะเป็นแนวตั้งนะครับ ก็มีให้เราเลือกภาพ อันนี้ภาพของแม่ผมเองนะครับ นี่ อันนี้ผมทำภาพอยู่นี่ไง Squid Game ภาพ Squid Game งั้นผมเอาอันนี้ก่อน ผมลืมทำอันนั้นด้วยนะ ทำแค่นี้พอ ขออภัยนะมีเสียงรบกวนโอเค Squid Game นะครับ เรามาดูกันว่าภาพ Squid Game เป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภาพ Squid Game ผมที่ผมจะทำอันหน้านะครับ ตอนหน้า ไปทำตอนหน้านะครับ ที่ผมจะไปทำตอนหน้า เนี่ย Squid Game ครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แต่เดี๋ยว ผมลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านะครับ มีคนบอกว่าเดี๋ยวนะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทุกคน ยังไม่รู้นะครับ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ คนยังไม่รู้อยู่นะครับ นั่นก็คือวิธีการขับรถนะครับ วิธีการขับรถเนี่ย เราต้องหยิบกุญแจแล้วก็กดคำว่าใช้อ่ะเหมือนปืนนะครับ แล้วก็เรากดตรงนี้ อันนี้มันจะขึ้นรถมา แต่ถ้าเป็นรถของมอดเนี่ย ผมจะสอนเองว่ามันขับยังไงนะ อย่างแรกให้เราหานะ อันนี้พวกอันไหนก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ยไอ้พวกนี้ นี่คืออะไรผมอยากลอง มันจะไม่มีหน้าโปรเจกต์มาให้ดูนะครับ เพราะผมไม่ได้เพิ่มนี่รถพิภพเพกาวนะครับ มานะครับ โอเค เราให้เราหารถอะไรก็ได้นะครับ เอารถอะไรก็ได้อะรถที่มันเป็นรถเดอมันเป็นรถที่นั่นน่ะ แต่ซึ่งขอโทษด้วยนะครับ มีแค่รถเดียว ส่วนรถพวกนั้นเนี่ย มันเป็นรถมอดที่ผมลบไปแล้วนะเห็นลบรถพวกนี้รถมอดครับวิธีการขับรถอย่างแรกนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้คุณเอาตัวมอดว่าตัว NPC มาก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่เรากำลังใช้กันอยู่ ตัวนี้ครับให้เราปรับท่ามาเป็นท่านั่งนะครับ ท่านั่งที่มันให้เราอยู่แล้วครับแล้วให้เรานั้นกดไปที่เวลานะครับ แล้วก็กดหยุดเวลา แล้วก็เลื่อนคนไปใส่ที่รถนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันพอดีนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่พอดีนะใส่อย่างนี้แต่ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ารถมันเล็กเกิน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีรถแต่ผมจะสอนเองนะครับ รถบรรทุกนี่มีอันนี้อยู่ครับ รถบรรทุกที่ผมทำเนี่ยโอเคไอ้นี่ไม่ต้องยุ่งนะ มันไม่ใช่หรอก เดี๋ยวผมจะเอา class D มาก่อนแล้วกัน เอา class D มา เดี๋ยวก็นั่งครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ อย่างนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มันนั่งอย่างนี้แหละครับ ได้ทุกรถเลยนะอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้นะถึงจะได้ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไม่ใช่นี่ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะหล่อเลยใช่ไหมเนี่ยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมจะมาสอนทำอะไรบางอย่างที่ท่านผู้ชมยังไม่รู้อยู่ใช่ไหมที่ผมทำได้มาก่อน อย่างแรกนะครับให้เรามาที่mod SCP ก่อนนะครับมาที่ mod SCP อ่ะกดตรงนี้เลยนะครับ กดไป นี่มันก็จะมีให้เลือกนะครับ mod คนสำหรับคนที่ดาวน์โหลด mod มาแล้วนะ ให้เรามากดที่ SCP นะครับ ผมจะเรียกไฟล์นี้ว่าไฟล์ SCP location นะครับ กดเข้าไปนะครับ งั้นแล้วให้เรามากดคำว่า SCP นะครับ แล้วให้เรากดคำว่าตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ดีกว่าลืมเมื่อกี้ให้เรากดคำว่าอันนี้นะครับ นี่ยูคิดนะครับ อันนี้เซฟ อันนี้น่าจะคีเตอร์นะครับ นี่คีเตอร์นะครับ ตัวละครที่ SCP ที่อันตรายนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะยูคิดนะครับ นี่ครับ ตัวอะไรวะ แต่แป๊บหนึ่งนะผมลืมลดเสียงดีกว่า ซึ่งมันคนไม่ได้คนสร้าง mod นี่มันเอาตัวนี้มาได้ไงนะครับ อันนี้เป็นเซฟ นี่ยูคิด อันนี้คีเตอร์ มาเอายูคิดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้มี SCP อันนี้ด้วยนะ SCP ห้าง บ๊ายบายนะครับ เจอคลิปนี้ บ๊ายบาย